ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ แต่ในกล้องอาจจะดูสว่างนะฮะ เพราะมันอาจจะมีโหมดช่วยปรับแสงนะครับ แต่จริงๆตอนนี้นะครับ เริ่มมืดจนแทบจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วนะ แสดงว่ากล้องดีนะฮะ <laughs> ตอนนี้ครับ เราก็ใกล้ได้เวลาที่เราจะส่องเขียดแล้วนะครับ อุปกรณ์ของผมก็มี ถุงปุ๋ยนะครับ ซึ่งเย็บปากนะครับ เอาไว้ปิดเนาะเวลาจับเขียดใส่ไปแล้วมันจะได้ไม่ออกนะครับ แล้วก็มีไฟฉาย อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะฮะ ราคา 150 บาท อันเนี้ย ไม่ได้อวยนะฮะ แต่บอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ แล้วก็ ส่องได้นานครับ หลายชั่วโมง แล้วก็ชาร์จไฟเนี่ยค่อนข้างจะไม่นานครับ 2-3 ชั่วโมงก็เต็มนะครับ อันนี้150 บาท แตกต่างกับอันที่ผมซื้อมา350นะครับ อันนั้นโอ้โหชาร์จเป็นวันนะฮะ กว่าจะเต็มแล้วก็ ใช้ได้ไม่ค่อยนานมากนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นไม้ตะครุบเขียดครับ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนไม่ตกนะครับ เขียดมันก็จะไม่หมอบให้นะฮะ ก็คือเวลาเราส่องไฟไปเนี่ย ถ้าเป็นช่วงฝนตกนะครับ เขียดมันจะไม่กระโดดหนีนะฮะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ฝนไม่ตก นะครับ เขียดมันจะไม่อยู่เฉยๆให้มันจะกระโดดหนีนะครับ เราก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรงครับตัวนี้นะฮะ ก็ไม่ยาวมากนะครับ จะได้ใช้ถนัด นะครับ ตอนแรกผมใช้เป็นขวดครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยสบาย ผมก็เลย นอนทั้งวันนะครับ กินยานอนไป ก็เลยไม่มีเวลาทำนะฮะ เพราะว่าอันเก่าเนี่ย มันพังไปแล้วนะครับ ก็เลยใช้ ไม้ ตะครุบตัวนี้แทนนะครับ อันนี้เอาไว้ จริงๆเนี่ยผมเอาไว้ตักอึ่งนะฮะ ช่วงหน้าฝน นะครับแถวบ้านผมเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยอึ่งเยอะมากนะครับ ปีก่อนผมก็ หาอึ่งขายได้ประมาณวันหนึ่งก็ หลักพันนะฮะรายได้จากการ ส่องอึ่งนะฮะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมาส่องเขียดให้ดูนะครับ ว่าเราส่องกันยังไงนะครับ เดี๋ยวรอมืดกว่านี้อีกสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นะครับ ผมว่าจะแวบไปดูที่ดักกุ้งของผมซะหน่อย นะครับ ว่ากุ้งเข้าเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วตอนนี้นะครับ หลังจากดักไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา1ตัวแล้วครับ วิธีที่ส่องนะครับ ผมก็จะ ดูตามันนะครับ มันจะสะท้อนแสงนะครับ ดวงตาของมันจะสะท้อนแสง เราจะเห็นเป็นตาสีส้มๆนะครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ เพราะว่า พวกแมงมุมเนี่ยนะครับ มันก็จะสะท้อนแสงเหมือนกันนะครับ ถ้าเราส่องบ่อยๆเราจะแยกออกนะครับ ระหว่างแมงมุมกับตาเขียด นะครับ แสงมันจะคล้ายๆกันนะครับ เราก็ส่องประมาณระยะนี้นะฮะ นี่ประมาณระยะนี้นะครับ ถ้ามันสะท้อนแสงปุ๊บเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเป็นเขียดนะครับ วิธีส่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ไม้ตะครุบเอานะครับ เมื่อกี้เนี่ย เพราะว่ามันไม่ยอมหมอบให้ เมื่อกี้เห็นอยู่ 3-4 ตัวเลยนะครับ แต่ว่า ก็ตะครุบได้ตัวเดียวนะฮะเพราะที่เหลือก็กระโดดหนีหมดนะครับ อันนี้ผมว่าจะลองยก กุ้งดูสักอันหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ ก็หลังจากที่ผมดักมาได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มเนาะ เดี๋ยวผมจะลอง มายกดูสักนิดครับ ว่าที่ดักกุ้งของผมเนี่ยมีกุ้งเข้าบ้างหรือยัง นะครับ ไหนขอดูหน่อยนะฮะ ว้าวตอนนี้ก็นะครับ สังเกตดูครับ เห็นไหมฮะ คาดว่าน่าจะเข้าประมาณ ไฟมันสว่างเลยครับ เดี๋ยวให้ดูกัน เห็นไหมครับว่าโอ้ กุ้งเนี่ย เข้าประมาณ 20-30 ตัวแล้วนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไฟมันสว่างแล้วเดี๋ยวผมปรับไฟสักหน่อย เห็นไหมครับว่าจะมีกุ้ง เข้าค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้เนาะเดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูใหม่ นะครับอันนี้มาลองดูเล่นๆนะฮะหลังจากที่ส่องเขียด ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนมากเลย อากาศร้อนมากนะครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปส่องเขียดต่อนะครับตอนนี้ก็ได้เขียดพอประมาณ นะครับ ได้เขียดประมาณ 20-30 ตัวแล้วนะฮะ ว่าจะส่องถึง2 ทุ่มนะครับกะว่าจะส่องสักชั่วโมงหนึ่ง นะครับตอนนี้เขียดเริ่มออกแล้ว นะครับ นู่นนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นตามันหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมส่องเนี่ยผมมองเห็นตามันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มนะครับหลังจากที่เราส่องมาได้1 ชั่วโมง นะครับ เพราะว่าผมออกมาส่องตอนทุ่มหนึ่งเนาะนะครับมีเขียดอีก เดี๋ยว <laughs> ผมว่า จะให้ดูหน่อยนะครับว่าจับได้ประมาณไหนแต่ผมเห็นเขียดอีกแล้วจะไม่จับก็เสียดายนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาอยู่แบบไหนนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นตัวไหมครับ อาศัยส่องตาเอานะครับ ก็จับปั๊บเห็นไหมฮะ ได้แล้ว นะครับ <laughs> อาศัยดูตามันเอานะฮะ เพราะว่าถ้าดูตัวมันเนี่ย เรียกว่าเดินเหยียบก็ยังมองไม่เห็นเลยนะฮะอาศัยส่องตาเอานะครับ เดี๋ยวผมขอเอาใส่ถุงกัน อันนี้ก็มาสรุปยอดนะครับ หลังจากที่เราส่องมาได้ประมาณ1ชั่วโมง นะครับก็ถือว่าไปค่อนข้างเยอะครับ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งได้นะฮะ นะครับโอ้ใช้ได้เลย ถือว่าเยอะครับเขียดที่เนี่ย นี่ขนาดฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนตกนี่โอ้โหผมว่าน่าจะได้อย่างน้อย5 กิโลขึ้นได้นะฮะ เพราะว่ามันไม่หมอบนะครับที่จับไม่ได้ก็มีหลายตัวเลยครับ อย่างเมื่อกี้ตัวที่ผมจับตัวล่าสุดนี่มันหมอบนะครับ มันก็เลยจับง่ายเนาะแต่ถ้าเขียดไม่หมอบนี่โอ้เดินตามไกลเลยครับ เดี๋ยวผมขอส่องดูอีกหน่อย จริงๆมีเยอะครับแต่ตอนนี้หิวข้าวแล้วนะฮะ พอลืมไปว่าจะมาส่องเขียดนะครับ แล้วก็ไม่ได้กินข้าวมาด้วย ตอนนี้นะครับ 2 ทุ่มออกจากบ้านมาประมาณ5 โมงครับ หิวข้าวมากนะครับส่องไปก็เห็นหลายตัวเลยฮะ แต่ว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเอาไว้วันอื่นจะมา ส่องให้ดูใหม่ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอันนี้เดินมาไกลจากรถประมาณ1 กิโลได้นะ ก็ว่าจะ ส่องนะครับจับ ตอนกลับไปรถด้วยนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นะครับถือว่า ได้เขียดเพิ่มอีกไปในตัวนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมผมเห็นตามันอีกแล้วฮะ กบก็เยอะนะครับส่องเจอกบเนี่ย นะครับ ประมาณ 5-6 ตัวแต่ว่า กบมันไม่หมอบให้นะฮะ มีแต่ตัวใหญ่ๆประมาณ ตัวน่าจะประมาณกำปั้นนะฮะ จะเป็นพวกกบเฒ่านะฮะ เป็นพวกกบเฒ่าเนาะตัวใหญ่มากครับแต่ว่า พวกนี้มัน ไม่หมอบให้นะครับแต่ถ้ามาตอนฝนตกเนี่ย ปกตินะผมจะได้กบประมาณอย่างต่ำใน5 ตัวนะฮะถ้าช่วงฝนตก5 ตัว 10 ตัวประมาณนี้ฮะ ส่วนเขียดนี่ก็ถ้าฝนตกนี่โอ้โห วันหนึ่ง5 โลครับขั้นต่ำ เพราะว่ามันหมอบเขาก็เลยจับง่ายแล้วก็มันออกเยอะนะฮะนี่ ผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจับให้ดูอีกสักตัวหนึ่งก่อน นะครับก่อนที่จะปิดคลิปเนาะ อนุญาตให้ดูนะฮะ เห็นอยู่ตรงนี้แต่ว่า ไม่รู้มันเข้าไปในโพรงไหนละเพราะว่ามันเป็นที่เขาไถนะครับ น่าจะเข้ารูไปแล้วครับเพราะว่า มันมีรูค่อนข้างเยอะครับ แมลงก็เยอะครับ เข้าปากหมดแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมจับให้ดูอีก <coughs> ตอนนี้แมลงเข้าปากสำลักแมลงแล้วเนี่ยฮะ เจออีกแล้วนะครับ2ตัวเลย นะครับ2ตัว แต่เราจะจับตัวนี้ก่อนตัวนู้นไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เนี่ยอันนี้มันมีรูนะฮะ ถ้ามีรูเนี่ยมันจะเอามันยากเพราะมันรูบางรูมันลึกครับมันลงรูไป นี่เจอแล้วฮะ เห็นไหมครับว่าเขาจะหมอบอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวผมจะ เห็นตาเขาไหมครับ เนี่ยนะฮะ ขออนุญาตจับกัน ครับ เห็นไหมครับ ได้ละ โอเคไงเดี๋ยววันนี้ผมขอปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า <coughs> ตอนนี้ <coughs> แมลงเข้าปากเยอะมากนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ลาไปด้วยเขียดตัวสวยๆครับ ใส่เท่าหัวแม่โป้งเลยครับ แม่โป้งมือนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ